จับเลยเนาะมับ มา เอาแล้วโชว์ ไปครับหาซ่อง จักจั่นครับ เอาหาไตจักจั่นตัวน้อย ผมก็บ่เคยมาคือกัน มันอยู่จังใดล่ะ ไปครับมีทีมงานไปก่อนแล้วไปครับติดตามครับ มันอยู่จังใดเนาะ ได้ละมันอยู่จังใดล่ะ
นี่ครับตามมาตามมา
อ๋อ เออว่ะ
นี่จักรจันทร์ครับ
นี่เนาะ เออว่ะนี่ดิเอา
อันนี้คาบมันครับ
ภาพมัน
นี่ครับผม
เออว่ะ
ขออนุญาตเก็บด้วยครับ
เอาเลยเอาเลย จัดไปครับ เออว่ะนี่ดิ คาบมันตินี่
คาบมัน
นะ โอ้มันหลอกคาบมันแล้ว ตามผู้เชี่ยวชาญไปเลย โอ้
ครับจักจั่น
มันคือบตีงว่ะโอ้มันยัง
กำลังขึ้นมาหลอกครับ
โอ้คืออยู่ครับคืออยู่ โอ้เหี่ยวมันบ่ โอ้ ไปหาอย่างสีเลย มีแต่เปลือกมัน <laughs> ลอกข่าวแล้ว มันแต่เปลือก ไหน ใส่ โอ้นี่
โอ้ยยูทูบเบอร์เอ้ย
โอ้นี่ครับเป็นจังซี่บ่ติงเลยเนาะ
ครับมาติ่งมันกำลังขึ้นมาหลอกครับ
ใส่เต็มขวดแล้วบ่ โอ้หมานนะวะ เอาใส่น้ำอีกยัง
มันดำ
ให้มันดำ
มันดำ
เต็มขวดแล้วครับเต็มขวดแล้ว
ครับมันหลอก มันจะเป็นปีกแบบนี้เลย
โอ้ ถ้ามันลอกได้สักพักเลยปีกออกบ่
แม่นปีกจะแข็ง
เออว่ะ จับไป
เก็บไว้ครับ เก็บไว้เก็บไว้เป็นที่ระลึก
<laughs> ตามไปครับ <laughs> เห็นบ่ ทอมเห็นอยู่บ่ ส่องเอายามกลางคืนเลย ได้บ่ครับ น้อยๆนึง มาโดนแล้วบ่ครับ
พักหนึ่งแหละประมาณ10ได้20นาทีนี่แหละ
บ่ เนี่ยตัวอ่อนมันเนาะ
ชอบคนน้ำชอบ
<laughs> เฮ้ยเหยียบอย่างวะ <laughs> โอ้มีแต่คราบมัน นี่ครับ ลามลอกคราบออกแล้ว เหลือแต่คราบมัน นี่ นี่ ส่องหางสีเลย
นี่ครับ จักจั่นนะครับ
<laughs> เออว่ะ
มาตัวนึง
อ๋อนี่อีกตัวหนึ่งนะครับโหอยู่ใกล้เกิน นี่ครับ นี่ครับโหปีกสวยมากเลยครับ
จับ
จับเลย
เอามา
คือตาดีแต่ว่า
อยู่ใกล้ห้องไม่เห็น
อ๋อนี่ครับ นี่ในสุดเจอแล้ว นี่ครับ เห็นไหมครับ จับเลยเนาะมับ นี่ หาซองหางสิเลยครับ นี่ครับ
สงสัยPENG TRIP จะเจอครับช่องPENG TRIP ช่องหนึ่งยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับ
เห็นแล้วตัวแรก เอานี่เอานี่ <laughs> ไม่กำตายไป ตามหาครับ ย่างส่องไปยังซี่แล้วครับ ส่องไปเรื่อยๆน้ำต้นไม้ เห็นไหมครับ ลอกคราบ ยังว่าหลายอยู่ ไปครับติดตาม ย่างหาไปเรื่อยๆครับ หากินได้ปีละครั้งเท่านั้นครับจักจั่นเนี่ย มันเป็นอาหารตามฤดูกาล ไม่ค่อยได้กินหากินง่ายๆครับ คักครับคักคัก รู้สึกว่าสิเจอแต่คราบมันครับ <laughs> หากินบ่ค่อยหมานบ่ นี่ครับ ลอกคราบออกเป็นจั่งซี้ ลอกคราบออกสักพักแล้วมัน ค่อยมีปีกออก มันก็เยอะอยู่นะ เห็นคราบมัน มันออกไปก่อนแล้ว ดูเยี่ยวมัน เนาะ เหมือนฝนเลย มีเยี่ยวอยู่ <laughs> ไหน 5-6 ตัว
โปรดมาก่อนหน่อยหาเลย
เห็นอยู่ตัวสองตัวอยู่ให้ปีโป้ไปแล้ว นะครับ
ก็
มับ
ป่านตั้งนานครับ
<laughs>
มัวแต่ตามหาสายป่านอยู่นะครับ ได้ไม่กี่ตัวครับ ต้องไปตามอ่ะ
แสดงว่ามาเที่ย
จะเป็นสวนมะม่วง
ทีมงาน หมดแล้วบ่ ย่างหาไปเรื่อยๆเลยครับ ส่องหาตามต้นไม้ มันเพิ่งขึ้นมาจากดินครับ เห็นแต่เปลือกมัน ครับทีมงานเรา 4-5 คน เบิดแล้วมั้ง
ขึ้นมาเรื่อยๆ
<laughs> บ่ขึ้นมาเรื่อยๆสิ ไหน
เห็นบ่
อ๋อ จัดการ อึ๊บ เอาอันนี้มันแก่แล้วติ
ตัวอ่อน
อ๋อตัวอ่อน อ๋ออันนี้มันยังบ่ลอกมันบ่ อ๋อ ยังบ่ลอกมันสิบ่มีปีกลอกออกแล้วมันจึงสิมีปีก จับเลยครับ มับ <laughs> อย่างน้อยก็มีส่วนร่วมแล้ววะ ย่างวนไปวนมา แต่ มันจะขึ้นมาเรื่อยๆ อ้าวไฟอ่อนลงเรื่อยๆแล้ว <laughs> เป็นไฟสิเบิดเลย ไปครับตามไปเรื่อยๆเลย ปีโป้เซียนหาจักจั่นอยู่แล้ว นี่ เจอตัวแล้ว ว่ะสองตัวเลย ดอกนี่ สองตัวเลย ไม่ได้ปีโป้นี่
เก็บแล้ว
เก็บเลย
เก็บแล้ว
ขี้เกียจจะมากินแล้วนี่มันแรง มันขึ้นมาเรื่อยๆติ ไต่เบิดคืนก็ได้ตัวนี้
แม่
คันบ่อยากนอน
เจอแล้วครับ
หมานนะวะ เฮ้ย
เนาะ
โอ้
สองตัว
นี่
นี่หนึ่งครับนี่สองครับ
สองตัวครับ
สองตัวครับ เก็บเลยครับ
เอาเลยครับเอาเลย
เลยเด้อ
จับมับมา ปีละเทื่อนั้นดิแม่นบ่
มันเป็นช่วงเลย
เออฤดูกาลของมันช่วง
ก่อน เดือนมีนา
หากินตามฤดูกาล ครั้งแรกอีหลีเด้นี่ที่มาไต่จังซี่ บ่เคยมาไต่จักเทื่อ เออ มีแต่แบบ ไปติดเอานะเอาตังไปติดเอา บ่เคยมา หากลางคืนจังซี่จักเทื่อเลย ใส่ เนี่ย เนาะ โอ้มันกำลังสิลอก เห็นบ่ อ๋อกำลังสิลอกคราบ มันต้องลอกอีกแล้วก็จังเป็นปีกเนาะ ต่อ โอ้สองตัว เดี๋ยวโชว์ฝีมือในการจับครับ
เอาแล้ว
อยู่สูงครับ
โชว์ฝีมือนะ <laughs> เอาแล้วโชว์ฝีมือนะครับผม
ตัวนิ่มๆเลยอ่ะ ได้ไหม ครับ นี่เข้าขวด
ตัวนี้มาขึ้น
มันสังเกตดีๆเนาะบางอันมันยังบ่ลอกมันก็คายเปลือกมันเนาะ
ใช่แล้ว
อ๋อไม่บ่แม่นว่ะ เปลือกมัน บางตัวก็ไต่ไปลอก สูงเนาะ เจอแล้ว นุ่มๆเลยนะนิ่มๆนี่ อ้าวแมง นี่โมเมนจักจั่นนะครับ ไม่ใช่ ไม่มี โอ้นี่นี่นี่ เอาเลย แง่ มันต้องไฟ เหมือนปีโป้ใส่
สีเหลือง
มันถึงจะเห็นไกลด้วย เปลือกมันครับ
บ้าบอไม่เห็น
ผลงาน เต็มขวดแล้ว
นี่ครับ
น้ำอ๋อ
เราต้องเติมน้ำไม่ให้มันดำนะครับ
ขาวโบ๊ะ โอ้ย
<laughs> ให้
เคล็ดลับมันครับ
บ่ให้ตัวมันดำ
ไม่ให้ตัวมันดำนะครับเราก็ได้ตัวด้วยครับเติมน้ำ
อ่านทุนยิ้มหายเลย
<laughs>
ไป
ไปกันต่อครับ
ไปเดิน ทีมงานนักล่า
ไง
ไหน นี่
เห็นไหมน่ะเอาไม่เห็นน่ะ
กำลังกินลอกคราบพอดีนี่เอาเลยมับ เราขุดหาเลยไม่ได้อะ
รู้มันอยู่ไหนเลย
<laughs> อยู่ใต้ต้นไม้นี่แหละ <laughs>
นี่เดี๋ยว
อ๋อนี่ แต้มหนึ่งครับโอ้นี่มันกำลัง ออกจริงๆเลย เอาเลย กำลังออก โอ้นี่นี่นี่ น่าเต้ นี่
เจออีกตัวนะครับผม1 กิโลเจอ1ตัวครับ
เอาเลยครับ
จักจั่นนะครับ
วิธีจับนะครับ
ตัวอ่อนมันครับ
วิธีจับนะครับ
วิธีจับ <laughs> จับยังไงก็ได้นะครับ
มาแล้ว
ไปจัดไป ตัวหนึ่งตัว นี่ ปีกกำลังออก ว้าบ
โอ้ไม่ใช่โอ้
เปลือกมัน
ตาม
เปลือกจักจั่นนะครับ
<laughs>
มาแล้ว
เอาเปลือกมันไปคั่วอีกแล้ว แคลเซียม นี่
นี่ครับเจออีกตัวหนึ่งครับ
มับจับเลย ปึ๊บ
นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ
นี่ครับ
ดูไว้ครับ
วิธีจับนะครับ
ที่จับนะครับ
<laughs> เอา
ส่องไฟนะครับ
กินทั้งตัวเลยได้บ่วะมันตัวอ่อนวะ
ได้
นี่ครับ
ที่บ่มันได้บ่
โอเค
อ่ะหอมครับ
นี่ครับอีกตัวหนึ่งครับ
ไหน อ๋อ
ไปครับพาไปเรื่อยๆ โอ้ยของฟ้า
มาเรียน เหมือนว่าสั่น
เฮ้ยมีหอดขี้เข็บวะ พี่โป้ขี้เข็บมันมากินยังนี่
มันเป็นยังเหรอ วัฏจักร
อ๋อเอามันมากินคาบจักจั่น
มันเป็นตัวมันหรอมา
เออมันมากินคาบจักจั่น
มันทำใส่ไปแล้ว
โอเคเนาะครับเนาะแค่นี้แหละ ฝากติดตามเนี่ยเด้อครับเด้อ ครับสวัสดีครับ เกลือหน่อยนึง ตามสูตรเลยครับ รสดี เกลือเป็นน้ำแห้ง
หายแล้ว นะครับ คั่วจักจั่น เมนู แก้มเบียร์
แห้งแล้ว แห้งแล้วครับ
แต่มันก็สุกแล้วมันหดแล้วเห็นไหม
มันต้องหดด้วยเหรอครับ
ก็นี่ไงมันก็งอมันก็สุกแล้วไงเนี่ย
อ๋อ ผมนึกว่ามันจะเละ
ไม่เละ มันหอมนะจักจั่น
ตัวอ่อน
สุกแล้วล่ะเนี่ยพอแล้วนะ
ครับผม ตัวอ่อนเลยครับ
อ่อนกว่านี้ยิ่งอร่อย
นะ ชิมครับชิม
อาบีชิมนะครับผม
ชิมแล้วชอบหรือชอบแล้วชิม
ลวกปากเด้อร้อนน่ะนะ ร้อนมันร้อนอยู่
แต่มันสุกแล้วล่ะแป๊บเดียวมันก็สุกแล้ว
ว่ะแซ่บ
มันหอม
แซ่บแซ่บ
มันดู
มันถึงโลเองตัวอ่อนมันยิ่งอร่อยนะ
ครับ
เหมือนดักแด้